ทีมชาติไทยเกิดปัญหาเล็กน้อยในการฝึกซ้อมหลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามซ้อมเดียวกันนะครับ ความพร้อมของไทยก่อนเจอทีมชาติมาเลเซียล่าสุดเตรียมจบเกมให้ได้ภายใน 90 นาที และมีแผนสำรองหากจะต้องดวลจุดโทษด้วยครับ ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศ แต่ต้องประสบกับปัญหาเมื่อไม่สามารถฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่ หลังจากทีมชาติเวียดนามที่ไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมที่สนามซ้อมภายในสมาคมฟุตบอลแห่งชาติลาว กลับเดินทางมาฝึกซ้อมในสนามเดียวกัน โดยโค้ชจุนอานุรักษ์ศรีเกิดเปิดเผยว่าทีมชาติเวียดนามได้รับอนุญาตจากฟงตงเล่ยเฮดโค้ชชาวเวียดนามของทีมชาติลาวให้มาฝึกซ้อมที่นี่ได้จึงเกิดความสับสนของสถานที่ซ้อมดังกล่าว ขณะเดียวกันในส่วนของความพร้อมล่าสุดก่อนเกมพบกับทีมชาติมาเลเซีย โค้ชจุนอานุรักษ์ศรีเกิดเปิดเผยว่าโชคดีที่ทีมไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบน เกมที่แล้วได้พักนักเตะหลายคนทำให้เกมนี้นักเตะพร้อมสมบูรณ์ โดยหลังจากฝึกซ้อมเสร็จทีมชาติไทยได้ทดสอบนักเตะที่จะใช้สำหรับยิงจุดโทษด้วย เป็นแผนสำรองหากไม่สามารถเอาชนะได้ในเวลา 90 นาที
ก็เรื่องตัวผู้เล่นนะฮะค่อนข้างจะฟิกในเกมที่เรา rotation ในแบ็คขวานะฮะแล้วก็ได้สรรเสริญกลับมาในตรงกลางนะฮะเราได้พักสรรเสริญไปก็คงจะขยับมาอีก2ตำแหน่งคือด้านข้างนะฮะก็คือตรงนั้นที่มองว่าเราใช้ความสดจากด้านข้าง ซึ่งมองมาเลเองก็มีความเร็วในเกมรุก เราคงจะหาผู้เล่นที่รักษาการยืนที่ดี
สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีมาในระบบ 4-1-2-3 จัดชุดใหญ่ลงสนาม ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นชาคอนพิลาครัง แบ็กโฟร์ 4 คนอาทิตย์การสังเวชมีโชคมหาสารานุกูลสลิงคานพรหมสุภะและแบ็กซ้ายเป็นสรายุทธสมพิมพ์ กองกลางตัวรับส่งสรรเสริญลิ้มวัฒนะกลับมาลงสนามอีกครั้ง มิดฟิลด์ตัวรุกใช้อานนท์อมรเลิศศักดิ์จับคู่กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และ 3 ประสานแนวรุกจากกิจเวชพิรมฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์และวิสรุตอิมูรา ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของทีมชาติมาเลเซียคู่แข่งจะขาดนักเตะไป 3 รายจากอาการบาดเจ็บ
Our team, and then with
โดยฮัสซันซาซาลีเฮดโค้ชเตรียมจะส่งดาเนียลอัชราฟ
the district because
และโมฮานาราชเป็นทีเด็ดในแนวรุก
to me.
ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศในเวลา 16 นาฬิกาเย็นวันนี้ ติดตามได้ว่าไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ True4U จะทำการถ่ายทอดสดครับ กาโรมาโชทีมข่าว True4U รายงานจากสนามซ้อมที่สมาคมฟุตบอลแห่งชาติลาวครับ